สวัสดีครับ วันนี้เรามาแวะเที่ยวที่วัดถ้ำเขาย้อยมาทั้งหลังเลยแกะสลักสวยมากเลยขาบนนะ เนี่ยเนี่ย มาไหว้เนี่ยตำรวจอยู่แล้ว ถ้ามาถึงเนี่ยก็เจอดู การแกะสลักลวดลายลวดลายไม้อะไรเนี่ย อันนี้ด้านหน้าที่พระทัศมาใครอยากเข้ามาทำบุญมามาเที่ยวถือว่ามาเที่ยว เดี๋ยวพาเข้าไปดูไปกราบเข้ามาดูข้างในเนี่ยมาปุ๊บเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เข้ามาข้างในสวยมากเลยเนี่ยเป็นไม้แกะสลักไปเดี๋ยวกลับ โมคคัลลานะกับพระสารีบุตร ยืนอยู่ด้านข้างพระประธานน่าจะเป็นฝั่งนี้ นี่ เกสรแบบนี้ เรียกว่าต้นสาระ วัดเขาย้อย เข้าไปเลยไหมหรือว่าเดินดูรอบนอกก่อน
ที่นั่งถ่ายรูป
เออมีที่นั่งถ่ายรูปมีอะไรตัวนี้เราไปส่องดูตรงนี้ก่อนก็ได้เราไปขึ้นไปนู่นวันนี้เรามาแวะเที่ยวที่วัดถ้ำเขาย้อยนะ พอดีเข้ามามาเพชรบุรี ทางผ่านพอดีแหละก่อนที่จะไปถึงตัวเมืองเพชรบุรีเราก็เลยแวะเข้ามาวัดถ้ำเขาย้อยมาไหว้พระก่อน จะมาเที่ยวนี้สวยนะเนี่ยมาเจอโบสถ์ไม้เนี่ยเห็นไหม โบสถ์ไม้ โบสถ์ไม้ทั้งหลังเลยแกะสลักสวยมากเลย นี่ดูดูภายนอกนะ ด้านหลังนี่จะเป็นศาลา ศาลานะตัวนี้ศาลาก็ไม้สักเหมือนกัน คิดว่าน่าจะไม้สักนะ คิดเอานะว่าเป็นไม้สัก อ่ะ เพราะส่วนมากทำวัดก็จะเป็นไม้สักนั่นแหละ ส่วนข้างหลังนั่นจะเป็นเป็นเขาย้อยนะเขาย้อยใช่ไหมที่เขาเรียกเขาย้อยนะ เดี๋ยวเราไปดูโบสถ์ก่อนค่อยไปวัดไปที่ถ้ำเขาย้อยอ่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดู โบสถ์แป๊บนึงไปไหว้พระ ดูสวยงามมากเลยเนี่ย แนะนำได้นะครับที่เที่ยวแห่งหนึ่งถ้าใครจะมา อ่าไม่ไกลจากกรุงเทพมากเท่าไหร่ ขับรถแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงมาถึงเนี่ยเนี่ยมาวัดถ้ำเขาย้อยมาไหว้พระทำบุญที่นี่ สำหรับสายขาบุญนะ เนี่ยเนี่ย มาไหว้เนี่ยอันนี้ทางเข้ามาเราเลี้ยวเข้ามาเลย ทางเข้ามาจะมีป้อมตำรวจอยู่แล้ว ถ้ามาถึงเนี่ยก็เจอเนี่ยป้อมตำรวจเข้ามานะ เนี่ยเรา สงบร่มเย็นดีมากเลย ตอนเรามานี่จะเป็นวันเสาร์นะไป เดี๋ยวเราขึ้นไปดูดูโบสถ์ โบสถ์ไม้ตรงนี้สวยสวย อยากให้แนะนำมาทำบุญนะ เนี่ยดู การแกะสลักลวดลายลวดลายไม้อะไรเนี่ย อันนี้ด้านหน้านี่พระทัศมา เสมาเนี่ยด้านหน้าจะเป็นเนี่ย มีหนุมานมีตัวนี้สวย สวยใช่ได้ใช่ได้ เนี่ย ร่มเย็นดีร่มรื่น แนะนำมาได้ใครอยากเข้ามาทำบุญมามาเที่ยวถือว่ามาเที่ยวแหละเที่ยวได้ทำบุญด้วยนะ
สงบเนาะ
ใช่สงบดีเนี่ยไปถ้ำเขาย้อยไหว้พระข้างบนในถ้ำก็จะมีพระ พระอันนึงองค์เนี่ยเราเข้าไปดูข้างในเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อน พาเข้าไปดูข้างในว่าจะสวยไหมเนี่ย มีทางเข้าข้างหน้านะ นี่พระเสมานี่มีมีนาค นาคไปเดิน เดี๋ยวพาเข้าไปดูไปกราบพระพระองค์ใหญ่ข้างในดูเป็นไงแกะสลักข้างในสวย น่าจะเป็นการแกะสลักพุทธประวัติ ต่างๆนะเนี่ยข้างหน้าก็จะมี สมัยที่ก่อนจะเป็นพระพุทธเจ้าที่ เรียกพระอะไรนะครับ พระสิริมหามายาใช่ไหมหรือว่าพระพระนางพิมพาหรือเปล่าวะจำไม่ได้เนี่ยเนี่ย ที่ก่อนจะเป็นพระพุทธเจ้าออกมาเนี่ยทำประวัติจะมาเป็นเนี่ย เดือนเจ็ดเก้าอะไรบวชเจ็ดเก้าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเนี่ย ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ถอดรองเท้ามาดูข้างในเนี่ยมาปุ๊บเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เข้ามาข้างในสวยมากเลยเนี่ยเป็นไม้แกะสลักไปเดี๋ยวกลับพระพุทธ พระประธานนิดนึงตัวนี้ เนี่ย ด้านข้างเป็นแกะสลักไม้สวยๆนั่นเลยนะ นะ เออเดี๋ยวกราบพระประธาน มาถึงวัดต้องมีการกราบพระประธาน เป็นการบอกถึงเจ้าที่ทางว่าเรามาถึงแล้ว เป็นการเคารพบูชา โอเคไหมสวยไหม คือ พระประธาน ด้านข้างน่าจะเป็นพระ สาวกพระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตร ยืนอยู่ด้านข้างพระประธาน พระพุทธเจ้าตัวนี้ เนี่ยดูแกะสลักพุทธประวัติต่างๆสวยมากเลยนะแกะสลักพุทธประวัติต่างๆข้างบน เป็นไม้น่าจะไม้สักหมดแหละแกะสลัก ทั้งหลังเลย ไป เราพาเข้ามาดูแล้วเราเอาต่อไปเราจะไปไหนไปขึ้นไปที่ถ้ำเขาย้อยใช่ไหม ไปเดี๋ยวออกไปก่อน มาได้นะครับเนี่ยแกะสลักสวยมากเลยมีแต่ไม้น่าจะไม้สักหรือไม้อะไรเนี่ยพวกนี้แหละ แกะสลักพุทธประวัติต่างๆ ทั้งหลังเลย ไป โอเคไหม เราจะไปที่ถ้ำเขาย้อยต่อใช่ไหมไป สำหรับตอนนี้ก็พอละอืมจ้ะ ไป เออ เราออกมาจากนี่ละ เนี่ยมีคนกำลังจะมาไหว้พระไหว้เจ้าด้วยไป เดี๋ยวเราไปนู่นไปอะไรนะ ไป ถ้ำเขาย้อยใช่ไหม ถ้ำเขาย้อย ถ้ำเขาย้อยอยู่ไปเนี่ย ทางไปถ้ำเขาย้อยแปดร้อยเมตรใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมทางเขาย้อยน่าจะเป็นฝั่งนี้ นะ นี่จะเป็นศาลาศาลาไม้ไม้สักนี่นะ สวยไหม ทางลาด ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำใช่ห้องน้ำใช่ไหมไม่ได้ เนี่ยห้องน้ำ ร้อน ใส่หมวกก่อน ห้องน้ำชายหญิงดูสะอาดดูดีนะเขา คนไม่เยอะพลุ่งพล่านเยอะ นี่เป็นไม้สักใช่ไหม
อืมเขาเพิ่งทำเลยอ่ะ
อันนี้น่าจะบูรณะทาสีไม้สัก อันนี้ไม้สักใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อ อ๋อ สวยสวย <laughs> อันนี้บูรณะใหม่ใช่ไหมที่อ๋อครับ อืม เห็นไหม อันนี้หอระฆัง หอระฆัง
อ๋อ
เนี่ยหอระฆังเวลาขึ้น ตอนเช้าไปไปบิณฑบาตก็ขึ้นเนี่ยไปเคาะระฆัง หกโมงเช้าหรือว่าตอนเย็น ตามที่เคยบวชมานะ <laughs> อืม โอ้ บูรณะใหม่ถ้าสีอันนี้เดิมยังไม่สียัง ซีดแล้วนี่ อันนี้อันนี้ ดูเขาย้อยเขาย้อยเขาย้อย นะ อันนี้ต้นอะไรเขาเรียกว่าลูกท้อไม่ใช่ <laughs> ต้นอะไรเนี่ย
ต้นอะไรอ่ะ
สาระหรือเปล่า เนี่ยหรือเปล่าต้นสาระหรือเปล่านี่ลูกสาระ ดอกอันนี้เป็นต้นไม้ในในพุทธประวัติอะไร อันนี้ดอกดอก นู่นดอกที่บ้านอยู่ข้างล่างนี่ลูกไง ต้นสาระหรือเปล่าไม่ไม่ไม่มั่นใจ เนี่ยมาถ่ายดอกนี่สวย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เคยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยดอกแปลกๆใช่ไหม
เมื่อเทียบกับมือได้ขนาดเท่าไหร่เอ่ย
อืมอะไรนะเต็มมือใช่ไหม
เทียบกับมือหน่อยอ๋อใหญ่อยู่
เนี่ย ดอกสุดแปลกๆนะเนี่ยเห็นไหม อันนี้เกสรตัวผู้ตัวเมีย เป็น แปลกมากเลยเห็นไหม เนี่ย เกสรแบบเนี้ย เรียกว่าต้นสาระใช่ไหมเนี่ยไม่มั่นใจไม่มั่นใจอ่ะ นู่นดอกนั่นลูกมันนี่ลูก ลูก เห็นไหม ไปเราเดินไปดูถ้ำเขาย้อย
ไป
อันนี้ก็ได้ไป ถ้ำเขาย้อย เมื่อกี้เราไปไหว้ พระมาละไปบวชนี่ลิงลิงระวังระวังลิงขโมยแย่งของอะไรกัน นะ กลัวมันรูดซิปแล้วมันเอาอะไรไป เพราะมันเคยมีประวัติไง ดู โอ้นี่ไงเขามาจอดตรงนี้ที่รถทัวร์ออกไปละ แต่เราเราไปจอดโน่น <laughs> นี่ทางขึ้น นะ โอ้ นี่ต้องมาจอดตัวนี้ที่ที่เที่ยวมาจอดตัวนี้
อ๋อข้างหน้ามีด้วย
ใช่ใช่พอดีเราเรามาผิดเนี่ย <laughs> ถ้าวิ่งเข้ามาจะมีที่จอดรถที่นี่ลานจอดรถกว้างๆที่เที่ยว อันนี้น่าจะเป็นทางขึ้นใช่ไหม ห้ามให้อาหารลิงห้ามนำอาหารขึ้นไปทานบนบนเขา อื อันนี้ต้นอะไร ต้นโพโพโพเงินโพทองปะ เข้านั้นก่อนไหมเข้าโบสถ์ตรงนั้นก่อนค่อยขึ้นบน หรือว่าเราเดินถ่ายอ้อมนั่นก่อนนะค่อยขึ้นมานี่ โอ้น้ำน้ำโอ้น้ำตก ไม่ใช่น้ำตก
อ๋อ
น่าจะดึงน้ำออกมาใช่ไหมดึงน้ำออกมา ถ้ำสวรรค์ถ้ำพระศรีอาน อะไรเนี่ย ถ้ำถ้ำนำพาสู่สวรรค์ เป็นสักการะพระมาลัย อืม แล้วถ่ายตรงนี้ก่อนดูก่อน อืม ไปดูนะมีจอโปรเจคเตอร์ให้ด้วย <laughs> จอโปรเจคเตอร์ ระวังลิงนะ มีทางเข้าตัวนี้ ทางเข้าตัวนี้นะ
เดี๋ยวขอใส่ค่ะว่ามันยังไง
เออ วัดเขาย้อย สวยนะ นะไป ถ้ามานะตรงนี้จะเป็นที่ลานจอดรถได้เลยนะเข้ามาเที่ยวตรงนี้จอดรถทั้งรถทัวร์รถอะไรเข้ามาเลย เข้ามาฝั่งนี้ วิ่งตรงมานี่นะตรงนี้เข้ามานี่มาจอดเที่ยวจอดปุ๊บเนี่ย เนี่ยลานจอดเยอะเลยเข้ามาจอดตรงนี้เราก็จะมามันจะมีอะไร วังมัจฉาตรงนั้นตัวนี้จะเป็น ถ้ำเขาย้อยใช่ไหมวัดเขาถ้ำเขาย้อยแต่ถ้าจะไปไหว้โบสถ์สักทองโบสถ์สักทองต้องไปโน้นเดินฝั่งโน้นนิดนึง พอดีเมื่อกี้เราเข้ามาเราไปจอดที่รถ โบสถ์สักทองก่อนเราค่อยมานี่เพราะเราไม่รู้เรามาครั้งแรก นะแนะนำใครมาก็เข้ามาเลยขับตรงเข้ามาจะมีที่จอดรถนี้ ไปเราเข้าไปดูวัดเขาย้อย เข้าไปเลยไหมหรือว่าเดินดูรอบนอกก่อน เดินดูเดินรอบนอกก่อนไหมหรือไง อันนั้น วังมัจฉา ดูก่อนไหม เราขึ้นมานี่นะไประวังกูโป้ร้อนดับนะใช้พัดลมเป่าด้วยปะ ไป วัดถ้ำเขาย้อย เดี๋ยวเราพาดูรอบนอกก่อนนะค่อยขึ้นไปข้างบน ตัวเนี้ย วังมัจฉามีอะไรวังมัจฉา ไป ห้องน้ำ วังมัจฉาน่าจะเป็นที่ให้อาหารปลานะเลี้ยงปลาให้อาหารปลาประมาณนั้นนะ เห็นไหม
มีที่นั่งถ่ายรูป
เออมีที่นั่งถ่ายรูปมีอะไรตัวเนี้ยเราไปส่องดูตรงนี้ก่อนก็ได้เราค่อยขึ้นไปนู่น นะ อันนี้อันนี้น่าจะเป็นห้อง ห้าจี แล้วทู <laughs> นี่ไง มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วนะ อ่า อันนี้เรียกว่าบางมัจฉาเลยมานั่งร่วมนั่งถ่ายรูปธรรมดา เฉยๆไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดู ข้างบน